จัดมาให้อีกคันค่ะ สายคอกซิ่ง ดีแม็ก สามจุดศูนย์ เอส คันนี้นะคะ เป็นรถที่แต่งช่วงล่างมานะคะ เพิ่มแหนบ แล้วก็โช้คนะคะ สายบรรทุกหนัก สาม ตัน ห้า สาม ตัน แปด คันนี้สบายมากเลยนะคะ ใครอยากได้รถคอกนะคะ ที่ไม่หนักจนเกินไปนะคะ คันนี้ไม่ใช่เพลาลอยนะลูกค้า เราแค่เสริมช่วงล่างมาให้บรรทุกหนักได้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ดีแม็ก สามจุดศูนย์ เอส สีเทาแลมโบเข้าใหม่ค่ะ ให้ดูนะลูกค้านี่ขนาดยังไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้นะคะ มาถึงปุ๊บรีวิวปั๊บลูกค้านะคะ ด้านหน้าเป็นล้อแม็กนะคะ เอส เอส อาร์ นะคะ ล้อหลังเป็นล้อบรรทุกกระทะผ่านะคะ รองรับน้ำหนักยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ ลูกค้าใครตามหารถคอกนะคะ ที่ไม่ใช่เพลาลอยนะลูกค้า แต่ว่าเราเสริมช่วงล่างมาให้ทั้งแหนบแล้วก็โช้คไขว้คู่นะคะ โช้คสองคู่สี่ต้นนะคะ รถเดิมเกรด เอ ค่ะลูกค้าเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ทุกคัน ใครที่สนใจในส่วนของรถคันนี้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าขอให้มีที่มารายได้จริงนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะลูกค้า อายุงานนะคะสำหรับพนักงานเงินเดือนนะคะ สี่ เดือน หก เดือนก็สามารถออกได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีประวัติผ่อนอะไรก็แล้วแต่เกิน หนึ่ง ปีผ่อนตรงนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะคะ อายุงานต้อง หนึ่ง ปีขึ้นนะคะ ชาวสวนนะลูกค้าสวนยางสวนปาล์มนะคะ หกไร่ก็สามารถออกได้แล้วนะคะ แต่ถ้าสวนทุเรียน สาม ไร่นะคะ สวนทุเรียน สาม ไร่รับผลแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ มีประวัติหรือไม่มีก็ใช้เงินดาวน้อยนะคะ รถคันนี้ไม่ได้ดาวเยอะเพราะว่าปี สองพันยี่สิบสาม สามารถกู้ได้เยอะนะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถมาออกรถคันนี้ได้นะคะ โทรตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ สีเทาแลมโบนะคะ นี่ค่ะลูกค้าโฉมหน้าพลิกโลกนะคะ สียอดฮิตยอดนิยมกันเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างลูกค้ารถสวยเดิมเลยนะคะ ใครสนใจในส่วนของรถคอกนะคะ ของเราออกง่ายที่สุดในประเทศนะคะ สามารถจับจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทได้ หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้า จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ เรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ โปรขับฟรี สาม เดือนค่ะ ออกรถวันนี้นะคะ ไปผ่อนอีกทีหนึ่ง มีนาปีหน้าเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ ลูกค้าสำหรับรถกระบะนะคะ สองจุดแปดเก้า นะคะ อ่ะ ไล่รอบคันกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกค้า ถ้าล้างจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่ไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้นะคะ คอกนะคะ ลูกค้าคอกสูงสิบชั้นครึ่งนะคะ เป็นเหล็กแป๊บหนาๆนะคะเซมเลสอย่างดีนะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้ถูกต้องนะคะ ลูกค้าสามารถวิ่งงานได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับล้อหลังเป็นล้อบรรทุกกระทะผ่ายางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ รถทุกคันที่เข้ามานะคะ ผ่านการตรวจเช็คโดยทีมช่างมืออาชีพนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้า ตรวจเช็ครถ สามสิบ จุดนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ <coughs> ช่วงล่างค่ะลูกค้า <coughs> นี่ค่ะ โช้คสองต้นนะคะ ล้อสแปร์มีมาให้ครบนะคะ โปรเบอร์นี้นะคะ ลูกค้านะคะ จองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท หนึ่งพัน บาทนะคะ โปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสองครั้งค่ะ ก่อนออกรถนะคะ ถ่ายให้แล้วหนึ่งครั้งค่ะ ออกไปแล้วนะคะ วิ่งครบ หนึ่งหมื่น กิโลพากลับมาถ่ายฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ นอกจากนี้เรายังมีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเกิดเหตุฉุกเฉินน้ำมันหมดกุญแจติดในรถนะคะ เหตุฉุกเฉินทั้งหมดสามารถยกหูได้เลยค่ะ จะมีนะคะ เหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งเลย คอยช่วยเหลือลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ นี่เลยจ้า แล้วเรายังมีในส่วนของการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วยนะคะ ออกรถกับเราไปนะคะ เอารถกลับมาถ่ายน้ำมันเครื่อง เราคิดแต่ค่าน้ำมันเครื่องไม่คิดค่าแรงนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถคันนี้สวยเดิมขนาดไหนนะคะ ตามเซลล์เอมาชมในส่วนของ รอบรถกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟิล์มนะลูกค้า คันนี้ก็คือว่า ได้ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ สีเดิมรอบคันกันเลยจ้ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ขอบประตูต่างๆนะคะ ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ มีตำหนิมาไหมนะคะ ตามไปเลยค่ะ นี่ค่ะลูกค้า ไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้ ถ้าล้างเสร็จจะสวยขนาดไหนลูกค้าจ๋า แคปเปิดกว้างนะคะ ลูกค้าเป็นแคปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดึงดูกันก่อนเลย นี่ค่ะ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ดูตามได้เลยนะคะ รถที่คว่ำน้ำท่วมมาไหมดูยังไงลูกค้าสังเกตดูนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานค่ะ ประกบชิ้นส่วนเดิมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยเลยนะคะ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ สามารถดึงให้ดูได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ ขอบต่างๆ ขอบประตูเดิมๆนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราล้างให้ใหม่ฝุ่นอะไรออกหมดเลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สภาพภายในก็คือขนาดยังไม่ล้างยังสวยขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันเลยค่ะแคปรถคอกนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นแคปนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยเลยนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ แคปเปิดกว้าง ขึ้นลงสะดวกสบายนะลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของรถคอกของเรานะคะ แคปเปิดกว้างนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบาย แล้วก็ใครที่ว่าเน้นไปทำงานแล้วก็พาครอบครัวไปได้ด้วย หรือว่าสัมภาระเยอะนะคะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้ารับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ทุกคันเลยใครที่ออกรถกับเราไปนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาเครื่องยนต์เกียร์นะคะ เรารับผิดชอบให้หมด โดยเฉพาะนะคะ รถของเราเป็นศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะ ชนหนักที่ความน้ำท่วมไม่เอามาขายที่สำคัญรถทุกคันนะคะ มาถึงตรวจเช็คโดยทีมช่างมืออาชีพนะ เดี๋ยวคันนี้ เราก็จะเอาเข้าศูนย์บริการก่อนเลยนะคะ เช็ค สามสิบ จุดเบื้องต้นเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ลูกค้า ล้างให้สปาให้อย่างสวยนะคะ ก่อนจะเอามาจอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้น้องเอเอามารีวิวแบบว่ารถเข้าใหม่นะคะ เพรียวๆเรียวๆกันเลยลูกค้าจะได้เห็นด้วยว่าคันนี้นะคะ ตอนเข้ามาสภาพแบบไหนนะคะ ก็อย่างนี้เลยตามที่เห็นเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยลูกค้าแค่ล้างสปานะคะ เดี๋ยวก็ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ มาเลยจ้า เดี๋ยวตามมาชมห้องเครื่องรถคันนี้ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ มีชนมาหรือเปล่านะคะ เขาดูกันยังไงนะคะ ในส่วนของการดูรถเบื้องต้นนะคะ มาเลยจ้าลูกค้านะคะ หัวน็อตด้านหน้าค่ะ ลูกค้านี่นะคะ นี่ไม่ได้ล้างยังสวยขนาดนี้บอกเลยว่าถ้าล้างเสร็จจะขนาดไหนลูกค้า หัวน็อตด้านหน้านะคะ หัวน็อต คานนะคะ ตามจุดต่างๆ ลูกค้าดูได้เลยค่ะ เกลียวน็อตไม่แตกนะคะ เดิมๆโรงงานค่ะ แผ่นเพจค่ะ ลูกค้าแผ่นเพจนะคะ หมุดเดิมไม่มีรอยตอกหรือว่าสวมมาใดๆนะคะ ลูกค้า รถของเราก็คือคัดมาให้แบบสวยๆนิ่งๆนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลข คัดทรีต้องตรงกันทุกจุดนะคะ แผ่นเพจตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีรอยขยับหรือตอกมาใหม่แสดงว่าสวมนะคะ ไม่ตรงปกแน่นอน แต่ของเราไม่มีรอยงัด ไม่มีรอยขยับลูกค้าดูได้เลยนะจ๊ะ หัวน็อตตามจุดต่างๆ ก็คือเดิมๆหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยงัดรอยบิดนะคะ เกลียวไม่แตก ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยลูกค้า นี่เลยจ้า หัวน็อตเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อน สภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้ารถใช้งานมาน้อยมากนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ดีแมกแคป นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจรถคันนี้ให้เร็วให้ไวนะคะ สามารถ ทักปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า เครื่อง Isuzu ดี ดี ไอ Power นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ เช็ครถ สามสิบ จุด รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หนึ่งไอ้ให้หกเดือนหรือ ห้าพัน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าศูนย์บริการทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แบตเตอรี่อะไรเราเช็คให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้ไปวิ่งงานนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะลูกค้าแคป พร้อมคอกนะคะ สอบถามเบื้องต้นโทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ได้เลยนะคะ ปรึกษาเงินดาวน์ยอดผ่อน คำนวณเบื้องต้นให้ได้นะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตหมายถึงมีผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ บ้านรถธกสออมสิน อีออนเฟิร์สช้อยนะคะ มีประวัติการผ่อนสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีนะลูกค้าก็สามารถปรึกษากันเข้ามาก่อนได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ คันนี้ไม่ใช่คอกเพลาลอยนะคะ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเสมอไปนะคะ ลูกค้าถ้าเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ เราก็ยอดจัดได้เยอะอยู่นะคะ หรือว่าชาวสวนนะคะ เกษตรกรนะคะ มีสวนเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสปก.หรือว่าโฉนดนะคะ สำเนาสมุดเกษตร เราใช้แค่สำเนานะลูกค้า ไม่มีประวัตินะคะ มีสวนเป็นของตัวเองที่ดินของตัวเองก็สามารถกู้เยอะอยู่นะคะ ลูกค้ากู้ได้เยอะอยู่ ปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะ มีออกรถกี่บาทอยากผ่อนเท่าไหร่นะคะ ก็โทรตรงที่เบอร์เซลล์เอได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เน้นปรึกษาเอกสารก่อนเลยนะ ลูกค้าติดขัดตรงไหนเดี๋ยวเซลล์เอดูให้นะจ๊ะ แต่สำหรับพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติก็กู้ได้เยอะเช่นกันนะคะ เพราะว่ารถปี สองพันยี่สิบสาม เราขายแค่ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ราคากลางรุ่นนี้อยู่ประมาณ ห้าแสน นะลูกค้า คูณเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังรอดนะคะ ใช้เงินดาวน์น้อย เพราะฉะนั้นลูกค้าติดขัดตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์นะคะ เอกปรึกษาเอกสารกันเข้ามาก่อน เงื่อนไขการออกรถลูกค้าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท อายุงาน สี่ เดือน หก เดือนต้องมีประวัติการผ่อนอะไรก็แล้วแต่เกิน หนึ่ง ปีผ่อนตรง แต่ถ้าใครไม่มีประวัติขออายุงานนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ปี ชาวสวนนะคะ สวนยางสวนปาล์มนะคะ ขอเริ่มต้นที่ หก ไร่รับผลแล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นทุเรียนขอเริ่มต้นที่ สาม ไร่นะคะ ทุเรียนต้องรับผลแล้วนะคะ สามารถตัดขายได้แล้ว เพราะฉะนั้นสงสัยเงื่อนไขอะไรก็สามารถยกหูโดยตรงก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะเซเวคุยง่ายใจดีค่ะลูกค้าถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะคะ คำนวณดอกเบี้ยเงินดาวกันก่อน ถ้าลูกค้าไม่โอเค ไม่ต้องซื้อค่ะลูกค้าของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งรถทำงานทำเงินตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็น รถตู้นะคะ เป็นศูนย์รวมรถมือสองเกรด เอ นะคะ มีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย พิกัด สี่ สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้า ไม่ว่าคุณจะอยากได้รถรุ่นไหนสเปคไหนปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะ ลูกค้าที่จองออนไลน์ไม่สะดวกมานะคะ สามารถจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้า เอกสารจัดแล้วไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสามารถยกเลิกได้คืนจองได้ค่ะ ลูกค้าที่ไม่ได้เห็นรถนะคะ วันรับรถถ้าเกิดว่ารถไม่สวยไม่ตรงปก ลูกค้ายกเลิกได้เลยสัญญาไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าของน้องเอนะคะ เน้นขายออนไลน์เป็นหลักเลยนะคะ รถต้องสวยและเดิมและตรงปกนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ เพราะว่า รถของเราส่วนใหญ่ลูกค้านะคะ ไม่เคยเห็นรถ เพราะฉะนั้นหัวน็อตทุกตัวนะคะ ต้องไม่มีรอยขยับ รถไม่มีการพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ไม่เป็นไม้แท้ เพราะฉะนั้นการที่จะมาออกรถกับเสรีไทยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เราไม่ขายรถย้อมแมวเด็ดขาดนะคะ เน้นขายออนไลน์เป็นหลักรถต้องสวยและตรงปก เพราะว่าถ้าเอาไปลูกค้าไม่เซ็นรับสัญญาไม่เกิดนะคะ มันเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าเวลาด้วยลูกค้าจ๋า เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทักสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยจ้า สำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ คันนี้ไม่ใช่คอกเพลาลอยนะคะ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะเสมอไปนะคะ ลูกค้าถ้าเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ เราก็ยอดจัดได้เยอะอยู่นะคะ หรือว่าชาวสวนนะคะ เกษตรกรนะคะ มีสวนเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสปก.หรือว่าโฉนดนะคะ สำเนาสมุดเกษตร เราใช้แค่สำเนานะลูกค้า ไม่มีประวัตินะคะ มีสวนเป็นของตัวเองที่ดินของตัวเองก็สามารถกู้เยอะอยู่นะคะ ลูกค้ากู้ได้เยอะอยู่ ปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะ มีออกรถกี่บาทอยากผ่อนเท่าไหร่นะคะ ก็โทรตรงที่เบอร์เซลล์เอได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เน้นปรึกษาเอกสารก่อนเลยนะ ลูกค้าติดขัดตรงไหนเดี๋ยวเซลล์เอดูให้นะจ๊ะ แต่สำหรับพนักงานเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติก็กู้ได้เยอะเช่นกันนะคะ เพราะว่ารถปี สองพันยี่สิบสาม เราขายแค่ สี่แสนห้าหมื่น นะคะ ราคากลางรุ่นนี้อยู่ประมาณ ห้าแสน นะลูกค้า คูณเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังรอดนะคะ ใช้เงินดาวน้อย เพราะฉะนั้นลูกค้าติดขัดตรงไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวนะคะ เอกปรึกษาเอกสารกันเข้ามาก่อน เงื่อนไขการออกรถลูกค้าอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท อายุงาน สี่ เดือน หก เดือนต้องมีประวัติการผ่อนอะไรก็แล้วแต่เกิน หนึ่ง ปีผ่อนตรง แต่ถ้าใครไม่มีประวัติขออายุงานนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ปี ชาวสวนนะคะ สวนยางสวนปาล์มนะคะ ขอเริ่มต้นที่ หก ไร่รับผลแล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นทุเรียนขอเริ่มต้นที่ สาม ไร่นะคะ ทุเรียนต้องรับผลแล้วนะคะ สามารถตัดขายได้แล้ว เพราะฉะนั้นสงสัยเงื่อนไขอะไรก็สามารถยกหูโดยตรงก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะเซเวคุยง่ายใจดีค่ะลูกค้าถ้ายังไม่หลับรับทุกสายนะคะ คำนวณดอกเบี้ยเงินดาวน์กันก่อน ถ้าลูกค้าไม่โอเค ไม่ต้องซื้อค่ะลูกค้าของเราเป็นโชว์รูมใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งรถทำงานทำเงินตู้ทึบตู้แห้งตู้เย็น รถตู้นะคะ เป็นศูนย์รวมรถมือสองเกรด เอ นะคะ มีให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย พิกัด สี่ สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ กรุงเทพสุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ ลูกค้า ไม่ว่าคุณจะอยากได้รถรุ่นไหนสเปคไหนปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะ ลูกค้าที่จองออนไลน์ไม่สะดวกมานะคะ สามารถจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัท หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้า เอกสารจัดแล้วไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสามารถยกเลิกได้คืนจองได้ค่ะ ลูกค้าที่ไม่ได้เห็นรถนะคะ วันรับรถถ้าเกิดว่ารถไม่สวยไม่ตรงปก ลูกค้ายกเลิกได้เลยสัญญาไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าของน้องเอนะคะ เน้นขายออนไลน์เป็นหลักเลยนะคะ รถต้องสวยและเดิมและตรงปกนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะคะ เพราะว่า รถของเราส่วนใหญ่ลูกค้านะคะ ไม่เคยเห็นรถ เพราะฉะนั้นหัวน็อตทุกตัวนะคะ ต้องไม่มีรอยขยับ รถไม่มีการพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ไมล์เป็นไมล์แท้ เพราะฉะนั้นการที่จะมาออกรถกับเสรีไทยลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เราไม่ขายรถย้อมแมวเด็ดขาดนะคะ เน้นขายออนไลน์เป็นหลักรถต้องสวยและตรงปก เพราะว่าถ้าเอาไปลูกค้าไม่เซ็นรับสัญญาไม่เกิดนะคะ มันเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าเวลาด้วยลูกค้าจ๋า เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทักสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยจ้า